พวกคุณรู้จักโทเทมไหมครับ โทเทมเนี่ย มีความสามารถก็คือชุบชีวิตเราได้ และส่วนของน้ำนะครับ แบบนึงนะทุกคน นี่ครับน้ำ นี่คือน้ำมีส่วนก็คือปกป้องเราได้ มา เราจะลองเริ่มจากน้ำก่อน จ้า เฮ้ย ผมทำได้อะ มันก็ง่ายๆอยู่นะทุกคนแต่มันก็ยากกว่าพอสมควร ส่วนต่อไป ก็คือโทเทมครับผม เรื่องของโทเทมเนี่ยคือสามารถชุบชีวิตเราได้นะครับถ้าเรา เหมือนหัวใจน้อยอ่ะเราสามารถกดได้เลยนะ ครั้งนี้ก็จะมีสองอย่างก็แค่นี้นะคะ เราลืมไปมันมีบล็อกฟางด้วยนี่ เฮ้ยแต่ครั้งนี้ ผมทำได้ครับ เราจะเอานมมาล้างสถานะดีช่างมันเถอะ กระต่ายตาแดงเนี่ยมันสามารถฆ่าเราได้เลย แต่ก็ช่างมันเถอะ ครั้งนี้ โทเทมไปแล้วเดี๋ยวขอหยิบโทเทมนิดนึง โทเทม แล้วส่วนต่อไปก็คือบล็อกฟางครับผม บล็อกฟาง <laughs> บล็อกฟางหายไปไหนวะ แป๊บนึงทุกคน บล็อกฟาง นี่ไงบล็อกฟาง เราเจอบล็อกฟางแล้ว โทเทมกับน้ำไปแล้วเหลือแค่บล็อกฟางนะครับ ดูสิ ชา ชู อะผมตาย บล็อกฟางอาจจะยากพอสมควรนะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมตายนะครับ ตกจากที่สูง ครั้งนี้ผมจะเอาใหม่ครับ ไหนมันไหนบอกมันยากโอ้โห เนี่ยคือโทเทม มา แค่นี้ แค่นี้ก็พอสมควรแล้วนะทุกคน <laughs> ผมตายหลายรอบมาก เอ๊ะ แต่ก็ไม่ได้หลายรอบนี่ว่า ครั้งนี้เราจะเอาใหม่อะ 3 2 1ถ้าผมทำได้คลิปนี้ ต้อง ถึงพันและพูดตามต้องถึงพัน 3 2 1เฮ้ยผมทำได้ กดติดตามเดี๋ยวนี้